รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เนี่ยสมหมายเนี่ยมีตาหามีแววไหม
ใช่
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานดูมาดีๆนี่คัดเข้ามานะ
คัดยังไงอ่ะ
เอาที่อื่นคัดออกที่นี่คัดเข้าไง
นี่ เจนอย่ามาว่าฉันเลยแกว่านางเพชรใช่ไหมเขาว่าแกเนี่ยนางเพชร
นี่เขาว่าแกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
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 มึงนั่นแหละ
มึงน่ะสิ
มันก็ทุเรศทั้งคู่นั่นแหละ
ทั้งคู่เลย
เป็นไงเป็นไงคนอย่างพี่จินไม่เคยด่าใครด้วยเป็นไง
นี่ถามจริงๆอ่ะนี่มาโหเต็มที่แล้วเหรอคะ
นี่ขนาด
หัวหน้าไงหัวหน้า
ฉันหาทางออกให้ดีกว่า
จังไหน
ไอ้สมหมายแกนั่นแหละแต่งชุดแดนเซอร์ผู้หญิงแล้วเต้นแทนไปก่อน
สบายมาก เป็นบ้าบ่ห้าตำตำตำใจตำเสร็จตำผอมมึงเอ้ยมันก็เสียภาพพจน์ละเว้ยนี่ราชาพระเอกหมอลำเสียภาพพจน์เป็นบ่ไร
ถ้าไม่ได้ออกไป
เจนนี่
จ๋าพี่จิน
เอะอะอะไรก็ออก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 เราต้องมีเมตตากับลูกน้องบ้างสิ มีอะไรก็ไล่ออกไล่ออกมันไม่ถูกต้องนะรู้ไหม
อ๋ออย่าเครียดสิใจเย็นๆ
เครียดก็เพราะว่าต้องอ่านบทนี่แหละรู้ไหม
ได้เลยหัวหน้าได้เลยหัวหน้า
หยุดได้แล้วนะการไล่ลูกน้องออกนะพี่ไม่ชอบรู้ไหม
นักแสดงอะไรเนี่ยมาบ่นกลางฉากจะบ้า
นี่ อย่างน้อยก็เป็นศิลปินปลดปล่อยไง
เอาพอกันแล้วพอแล้วไม่ต้องทะเลาะกันเราต้องมีเมตตาต่อกันไม่ต้องไล่ออกแบบนี้เอะอะก็ไล่ออกหยุดได้แล้ว
แหมพี่จินไม่ชินหรือไงนี่ก็ไล่ออกไปประจำมาแหละไล่มา10 กว่าปีมันไปไหนที่ไหนอะเนี่ย
แต่ขอร้องนะคะหัวหน้าอย่าไล่หนูสองคนออกเลยค่ะถ้าชาตินี้หนูไม่ได้เป็นแดนเซอร์ขายหมายังไม่ได้เลยค่ะ
อ่ะถ้างั้นเจนก็คิดไม่ออกแล้วพี่จินคิดออกไหมล่ะว่าจะทำยังไง
เออรู้แล้ว
นี่ถามจริงมองคุยกันเนี่ยเหมือนส่องกระจกกันบ้างไหมเนี่ย
รู้แล้วไม่ต้องคิดมาก
ทำไงพี่
ลิลลี่ ลุก จัดการเดินออกไปด้านหน้า คนนี้แหละค่ะที่จะเต้นหางเครื่องให้เราได้
ดีค่ะสอนตั้งแต่เด็กเงี้ยดีเอางี้เดี๋ยวจะสอนเต้นให้แล้วกันนะลองไปลองดูมา
นำเลยน้องเพชรนำเลย
นี่การเป็นหางเครื่องเนี่ยไม่ยากนะถ้าเต้นมันก็มีไม่เยอะหรอกเคยได้ยินล็อก4ล็อก8ไหมจ๊ะ เป็นจังหวะอะเป็นจังหวะนะมันก็จะมีจังหวะ6จังหวะ8อะไรประมาณนี้ step ง่ายๆเอาจังหวะง่ายๆก่อนแล้วกันเอาจังหวะตะลุงแล้วกันตะลุง tempo ตะลุงนะ ขยับไปจ้า 5 3 4 5 3 5 5 5 5 อยู่นี่เฉยๆจ้า ทำตามนะจ้า
โอ๊ย พอได้แล้วเต้นท่าอะไรไม่รู้เวียนหัวไปหมด
ฮะ อู้ตายแล้วพอเสียงสูงทองแดงออกเลยอะ เอางั้นเปลี่ยนท่าใหม่เพราะเด็กใหม่ๆจะไม่รู้จักพวกจังหวะตะลุงตะลุงอะไรอย่างนี้หรอกเอาจังหวะสามช่าแล้วกัน
สามช่า
โอเคนะสามช่านะ ย่ำเท้าไปจ้า หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขกับการเต้นค่ะ เตรียมตัวนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มเตะขาขวานะคะเตะขาขวาค่ะ
เติบเติบเติบปั๊บ
เก่งมากค่ะ ค่ะดีมากค่ะเหวี่ยงแรงๆค่ะ ดีมากค่ะ โอ้ย ค่ะหนักขึ้นนะคะหนักขึ้นค่ะ โอ้ย นี่อะไรอ่ะ
ไม่ยังอีก
หัวหน้าขา นี่นักเต้นที่ไหนคะเขามีแต่ถีบข้างหน้าไม่มีเตะทิ้งโค้งเลยค่ะ
ใช
ตัวแค่นี้
่
นะคะ เตะแทบตะคริวแทบขึ้นเลยค่ะ
เอาอย่างนี้น้องเขาฝึกมาใหม่อย่าโวยวาย
ค่ะค่ะ
เต้นท่านี้ไม่ได้เราก็เอาท่าใหม่
อ๋อค่ะ
เรามีเพลงใหม่เพลงรปภ
รปภ
เยี่ยมมาก
เฮ้ยเพลงนี้กำลังเดินกำลังเดินว่ะ
กำลังดัง
คนท้องรีบพูด
ค่ะกำลังดัง
กำลังดังเลยอะ
ใช่ค่ะเพลงรปภลองเต้นดูไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาลองดูค่ะ
มาพร้อมกันเลยนะคะ
เตรียมตัวนะอ่ะ อังไงจักเป็นยังจังมาวุ่นวายกับอีลีบอมี ไปเด้ก็บอกหัวจัก
เดี๋ยว หนูขาหนูนิ่งขาหนูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ เพลงรปภ เป็นเพลงทางอีสานนะคะไม่ใช่เพลงหนังตะลุงนะคะ
อ้าว
ไม่ได้มาเต้นแบบนี้
รปภบ้านหนูเวลาเมาก็เป็นแบบนี้ตลอด
คือไม่ได้เอาท่ารปภหัวหน้าท่ารปภทำไงคะ
อ่ะรปภเตรียมตัวนะอ่ะ ทรงเว้าอยากเป็นหายจักเป็นยังจังมาวุ่นวายอีลีบอมีความอาย
ไป ไปโหไป ไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหม
หนู
โอเคไหมลูก
ไปหาหมอไหมคะหนูมีปัญหาเรื่องเส้นอะไรหรือเปล่าคะ เป็นอะไรหนูเป็นโรคชักกระตุกหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อฮะ
อ๋อหนูเต้น
หายแล้วหยุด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 เอา เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไรลูก
เส้นจับแล้ว
เส้นจับเดี๋ยว
เส้นจับ
เส้นจับจับ โอ้ เส้นจับเฮ้ยใครช่วยมาไปหน่อยเส้นจับว่าอะไรวะ
เส้นยึดเส้นยึด
เส้นยึด
อ๋อเส้นยึดจับเหรอลุกลุกลุกโอ้ยเส้นยึดไปแล้ว
เส้นจับเลย
นั่งนั่งนั่งก่อนลูกนั่งก่อน
โอ้ขาเป๋เลย มา นั่งละโอ้ย
อุ้ย ว้าย เมื่อกี้ยังบอกเต้นจับอยู่เลย เออรังสีเหรอ ว่าไง อะไรนะ เจ้าแม่แม่นมากๆเลยเหรอ เดี๋ยว แล้วเจ้าแม่สามารถแก้อาถรรพ์ได้ด้วย แกอยากให้ผู้ชายไปคืนนี้เหรอเฮ้ยได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เขาบอกว่าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์มาก แก้อาถรรพ์ได้ด้วยอยากให้พวกเราไปคืนนี้ไปไหม ไปไหม
ไปคืนนี้เลยเหรอ
เฮ้ยแกไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวผีกลัว
นี่ ฉันไม่ต้องกลัวผี
โอ้ย โอ้โห
อะไร
ทับมือกู
อ้าว ก่อนที่จะทำพิธีอะไรต่างๆก็ต้องลำอัญเชิญเจ้าแม่ก่อน
เมื่อกี้
เดือนหนึ่งจะลำสักทีถือว่าเองโชคดีมาก
ที่ได้เห็นน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยถ้างั้นขอดูเป็นบุญตาอีกทีได้ไหมล่ะ
อีกสักทีใช่ไหม
อีกสักทีสิ
ได้สิ
เอาจัดใหญ่เลยแม่
เหลี่ยมเยอะๆแม่
แบะเยอะๆแบะ
ขอลิงแม่ขอลิงขอลิงครับแม่ เอาเหลี่ยมลิงครับแม่ครับ
ป่ะป่ะ
โอ้ยกสูงเหลี่ยมสูงมาก อ้าวกระตั้วมาไงเนี่ยไม้ ไอ้อะเสือเสือเสือมาเลยเสือ กระตั้วมาแล้วเสือก็ต้องมา ตีลังกาม้วนตัวหน่อยลูก
<laughs> เอ็งมานั่งดูอะไรกันเนี่ยลูก
แม่โชว์อะไรให้ดูเนี่ย
กูรับงานนอกไม่จะจ้างไป
ถ้าเห็นแล้วทึ่งอะลูก เอ็งต้องดูอภินิหารของแม่อันนี้เลย ที่รักจ๋า
ว่าไงจ๊ะ
มานั่งตรงนี้สิจ๊ะ
อ๋อจะโชว์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ได้จ้ะ
มีโชว์เหรอจ๊ะ
อธิบายเขาที่แม่ว่าจะทำอะไร
เดี๋ยวคุมหมดแล้วกันนะ
จ้ะ
จะเสกคาถา ให้คนคนนี้หมดสติลงไป
เฮ้ย
แล้วแม่จะถอดหัวเขาออกมา
เฮ้ยอย่าตกใจนะลูก
อยู่ตรงนี้ก่อนลูก
อย่า
เห็นไหมลูกนี่คืออภินิหาร แค่แม่คุมผ้ายังไม่ต้องคาถาเริ่มถอดเองแล้ว
ทุกคนน่ะเข้าใจอยู่แล้วแหละ พี่จินหาอะไร เขากำลังจะถอดหัวดูหัว
โอมเพียง จงลอยมา
เฮ้ย
จงลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา
เฮ้ย
ลอยขึ้นมา
เฮ้ย
ลอยขึ้นมา
เฮ้ยหยุดได้ไหม
หยุด
เฮ้ย อุ้ย นี่คอยืดขนาดนี้เลยเหรอแม่
ยังไม่ตายด้วย
แล้วเอาลงได้ไหมอะ
ลงได้สิลูก ลงไป
ลงลงลง
ลงไป
มันต้องขึ้นไป step หนึ่งก่อนค่ะ
อ๋อ
ลงแล้วลูก
เอาสูงกว่านี้ได้ไหม
สูงกว่านี้
ใช่
ไม่ใช่ปัญหา
สูงให้เลยหัวแม่เลยอ่ะ
เอาให้เลยหัวแม่
ใช่
เดี๋ยวแม่ยืนตรงนี้เลยลูก
ได้เลยได้เลย
ลอยขึ้นไป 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 ลอยขึ้นไปอีก ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไป
สุดแล้ว
ต่อมาแค่นี้ คิดได้แค่นี้
แม่ตลกอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาที่มันไม่ตลกนี่
ไอ้สโลแกนตำหนักแม่ต้องให้พวกเองหัวเราะกันก่อน
อ๋อหาแน่แม่จ๋า
ถูกต้องแล้ว อันนี้โชว์นี้พิเศษกว่า
ค่ะเอาลังครอบเลยนะคะ
ครอบเลยผิดทาง
ทางนี้ นี่มึงเคารพมวยกูพ่อมึง
นี่จะทำอะไรแม่จ๋า
จะเอากล่องนี้ บิดหัวเขา
แล้วหัวเขาเป็นไง
หัวเขาจะบิดตามกล่อง
หัวหมุนตาม
หัวหมุนตาม
หมุนรอบเนี่ย
หมุนรอบ180 องศา
ทำได้ไหม
ทำได้สิ
เหรอกูอยู่กับมึงกูยังไม่รู้เลยมึงทำได้
พ่ออย่าไปพูดทีเดียวแม่เสียหน้านะพ่อ
ทำได้
ดู
อันนี้วิญญาณออกจากร่างไปแล้วเหรอ
ออกเลยออกแล้วออกแล้วนี่ไม่รู้
จะตบจะตีเขารู้สึกไหม
ไม่รู้เรื่องเลยลองได้เลย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีรู้สึกรู้สาร
รู้กันหรือเปล่า
เดี๋ยวไปปูให้มันทำไม
เขาถามแล้ว
ไอ้เนี่ยมือหนักหนัก
เขาถามแล้ว
สนับสนุนโดย แป้งเด็กน่ารักคิส หอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
ตาจ้อย ตาจ้อย เฮ้ยออกไปแล้ว
ไม่มีรู้เรื่องแล้ว
แล้วอย่างนี้ทำไงต่อ
จะหมุนคอเขา180 องศา
คือหมุนหัว
หมุนหัวเลยเหมือนคนแบบคอหักแต่ไม่หัก ขวาลูกขวา ดูทางขวาลูกนะ
บอกใครอ่ะ
บอกลูกไง บอกรู้ว่าไปทางขวาเองจะได้มองตามแม่ ไปทางขวาขวาไปทางขวาขวาไปทางขวาแล้วนะขวาหมุนแล้วนะไปจะมา
บิดมาแล้วบิดมาแล้ว
เป็นไง
ทึ่งมากขออีกทีได้ไหมอ่ะ
อีกทีเป็นประกบซ้ายนะคุณจะไปซ้ายประกบซ้าย
ตายเอ้ย
ไม่ฟังกันตอนท่องคาถาประกบซ้ายเนี่ย ประกบซ้ายประกบซ้ายเฮ้ยประกบซ้าย
บิดอีกแล้วบิดอีกแล้ว
เฮ้ยประกบซ้ายจะปะเฮ้ยประกบ เฮ้ยประกบ
เฮ้ยเวียนหัวไปหมด
ไม่เอาไม่เชื่อแล้วอะไรเนี่ย
ตายแล้วนี่พอเหอะนี่จะไม่เชื่อถือเลยนะเจ้าแม่
สนุกสนานดีอีหนู
นี่มันสนุกไปที่เรามาพึ่งพานะเนี่ย
ใช่นะลูก
นี่จะไม่เชื่อถือแต่ขนตาละ
แม่
ประกาศจีนไม่เคยเห็นประกาศจีนนะ
มันดูไม่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ใช่ข้าเป็นเจ้าแม่ประกาศจีนเองไม่รู้จักข้าหรอ ทำไมข้าดูไม่ศักดิ์สิทธิ์
มันดูไม่ศักดิ์สิทธิ์มันดูไม่น่าเชื่อถือ
ใครจะไปศักดิ์สิทธิ์เหมือนไอ้ปีเสียเองล่ะฮะ
เฮ้ย นี่พูดขึ้นมาทำไมอ่ะ
นี่ปีเสียเนี่ยแหมศักดิ์สิทธิ์นักเหรอฮะ
เอาปีเสียนี่เลี้ยงเอาไว้นี่อะไรวะอ๋อนี่ ทำไมจมูกมันปีเสียเลยอ่ะ
นี่กูสั่งนี่กูลูกค้ามึงนะเนี่ย กูสาวของมาโชว์ให้
ทองล้วนตอนนี้นะไม่ได้มีแค่ปีเสียที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
มีอะไรอีกลูก
บวกเพิ่มน้ำเต้าเข้าไปอีก
เฮ้ย
นี่มีแม่ค้าต่างจังหวัดบูชาไปขายของไม่เคยดีเลยโอ้โหนั่งเหงาทั้งวันบูชาปีเสียไปวันเดียวลูบลูบลูบให้ส้ม5 ลูกท่องคาถาวันเดียวเท่านั้นเผลอแป๊บเดียวลูกค้าเข้าพร้อมกันเลย50 คน
โอ้โห วิ่งกันเข้ามาบูชา
มาเป็นรถบัสเลยเบรกแตก แต่ก็จอดพอซ่อมปุ๊บลงมากินต่อลองบูชาไว้น้ำเต้าเนี่ยช่วยเรื่องค้าขายใช่ไหมปีเสียโชคลาภเวลาไปต่างจังหวัดแนะนำให้บูชาเลย
ทำไมต้องอ่ะ
ไม่ต้องพกเด็กไปละ พกปีเสียเราไปเรียกที่ไหนก็ได้
น้ำเต้าไปดู
เอาไปดูดมาเราไม่ต้องพาเด็กไปไม่ต้องไปแวะรถตู้ไม่ต้องไปแวะทางด่วนไม่ต้องแวะข้างทางไปเรียกตามต่างจังหวัดมาเคาะถึงห้องเลย
ใช่ใช่เหมือนที่เจ้าแม่เคยเรียกตอนเที่ยงคืนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ร้านใช่ไหมคะ
เล่นคนท้องทำไมเนี่ย
เจ้าแม่เขาพูดถึงเจ้าแม่
อ๋อพูดถึงเจ้าแม่เหรอ
มึงก็อย่าร้อนตัวสิ หูมึงอะระแวงไปหมดแล้ว
พวกเราคุยปีเสียนะกูเห็นน้องจินนั่ง
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าคุยเรื่องเต่างอยนะเขารู้แน่นอนเลย คนละอย่างกัน
เอาละพวกเองเลิกสนุกสนานกันได้แล้ว
มึงก็พาสนุก
แม่นะ
สนุกตั้งแต่มึงหมุนคอให้ดูแล้ว
เฮ้ย
อะไรกัน
สมาธิ
แม่ประทับ
เงียบทุกคนเงียบ
เฮ้ยโอ้โหปาก
แม่เขาเคี้ยวเล้งอยู่เหรอ
ไม่ได้เล้งฟันมันเหยิน ไม่ใช่กระดูกไม่ใช่กระดูก
นึกว่ากำลังจะคายเล้ง
เดี๋ยวถ้ายอดทำบุญทะลุเป้าพาแม่ไปดัดฟันนะ
ได้ เดี๋ยวจัดการให้
เป็นไรอะแม่เป็นไรอะ
เฮ้ย
จะมาทำร่างเงียบ
สั่นหมดสั่นหมด เฮ้ย สั่นแล้วสั่น
แล้วตอนนี้เจ้าแม่กำลังจะมาทับทรงประทับร่างแล้ว
ตลก
ทุกคนยกมือไหว้ยกมือไหว้ ให้ความเคารพเจ้าแม่
เดี๋ยวสภาพ
ก็ตลกอย่างเงี้ยเขาถึงไม่เชื่อไงให้มันดีๆหน่อยสิ
สั่นดี
สนุกอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาลูกมาดูทุกวันเลย แล้วลูกเนาะ เฮ้ยอะไร
เอาแล้วเอาแล้วเฉยๆอยู่
นี่จะเชิญใครมาเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยอะไรลูก
เลือกเจ้าให้เข้าก็ได้ด้วยเหรอคะ
เฮ้ย
เลือกเจ้าให้เข้าได้ด้วยเหรอ
อีนางหนูนี่มันเป็นใครวะเนี่ยฮะ
เอ้าไม่รู้จักเหรอลูกสาวฉันนี่โอ้โหตอนเด็กๆนี่เคยมีร่างมาประทับทรงแบบหนังตะลุงไอ้ตัวไอ้เท่ง
เฮ้ยทำได้เหรอ
ดูตองแนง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 เนตัวนี้ตองแนง
อ๋อไอ้เท่ง ไข่นุ้ยด้วยเหรอ
ตองแนงตองแนงตองแนง พอแล้วลูกพอแล้วลูก ไอ้นี่ยุคขึ้นจริงๆตัวนี้
นี่ใช่ไหมที่ว่าเลิกคุยที่เป็นเจ้าของเพลงอ่ะ
ใช่เลิกคุยทั้งอำเภอ
กูไม่กดดูแล้ว
ทำไมอ่ะ
จำไม่ได้เลยนะ
ถ้ามีเพลงเซ็กซี่มาเขาจะเต้นเลยใช่ไหม
ได้เลยอ่ะ
ยังไม่เพลงยัง เพลงยังไม่มา
หนูขอขึ้นโชว์ด้วยได้ไหมคะ
มันยังไม่ถึงเทศกาลผีตาโขนนะลูก
เอ็งทำอะไรลูก
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมอะไร
เตรียมพร้อมรับพร
นาฬิกา
นาฬิกา